มาลองดูอีกหนึ่งปมค่ะคุณผู้ชมที่จะทำให้เห็นว่าความขัดแย้งระหว่างกระทรวงการคลังกับ แบงก์ชาติเนี่ยมันมีอยู่แล้วลึกๆแล้ววันนี้มันก็เริ่มผุดขึ้นมาให้เห็นมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้หลายสื่อก็บอกว่าท่านนายกโมโหอ่ะคือเดือด
จากการที่แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยทั้งที่เงินเฟ้อติดลบติดต่อกันหลายหลายเดือนนั้นนี่แบงก์ชาติมาคำแรกเลยนะครับไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจเลยและยังมีผลกระทบต่อประชาชนที่มีรายได้น้อยและ SME อีกด้วย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ดีๆถึงจะต้อง X แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้นั่นก็เป็นเพราะว่ามีการโยงไปถึงกำไรของธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยซึ่งบอกว่าปี 2566 นี้เขาเรียกว่าอู้ฟู่
ครับ
แล้วก็สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ท่านนายกก็คงจะพูดถึงเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแหละเพราะสิ่งที่ทำให้กำไรได้ 200,000 ล้านเนี่ยคือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติที่ถูกพูดถึงเยอะที่หลายๆคนรอติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานั่นคือการที่กระทรวงการคลังส่งหนังสือไปเพื่อที่จะถามกฤษฎีกาเกี่ยวกับเรื่องนโยบายเงินดิจิทัล
ก็เลย
10,000 บาทนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้บอกว่าเดี๋ยวรออีกประมาณสัก2วันแล้วกันถ้านับจริงๆเนี่ยก็ไม่เกิน 48 ชั่วโมงแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะต้องบอกท่านนายกเนี่ยหลายๆคนรอติดตามท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็จะทราบเนี่ยประมาณสักช่วงประมาณต้นปีนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะซึ่งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังวันนี้ก็ออกมาเปิดเผยเดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้องมีคนไปถามแหละว่าตกลงกฤษฎีกาตอบกลับมาแล้วเนี่ยกฤษฎีกาว่าอย่างไร
คือคุณจุลพันธ์บอกว่าวันนี้ตอนบ่ายเนี่ยนัดสื่อมวลชนแหละไปคุยกันแล้วก็จะพูดถึงความคืบหน้าแต่ไม่ได้พูดถึงเนื้อหาสาระในนั้น
ค่ะ
<laughs> ก็มาดูกันว่าคุณจุลพันธ์เขาจะว่ายังไงนะครับ
เดี๋ยวบอกว่าความคืบหน้าเดี๋ยวรออีก2วันท่านนายกแถลง
ครับ
ได้ไหมเป็นแบบนั้นแทน
ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าพอสมควรเหมือนกันแต่ที่แน่ๆท่านนายกบอกว่าไม่ต้องกังวลไม่มีปัญหา
ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้หลายคนรออยู่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าหากกลับไปดูสิ่งที่กระทรวงการคลังได้ถามกฤษฎีกาไปนะคะจริงๆก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นถ้าพูดถึงคุณจุลพันธ์เคยพูดถึงเรื่องนี้ในวันที่8ธันวาคมปีที่แล้ว
ครับ
พูดถึงอะไรพูดถึงเรื่องคำถามที่ทางกระทรวงการคลังส่งไปถามกฤษฎีกาค่ะ
มาย้อนดูกันหน่อยว่าถามไปว่าอะไรที่ถามไปหลักๆเป็นเรื่องของความชอบด้วยฐานอำนาจตามพรบวินัยการเงินการคลังของมาตรการ
มาตรา 53
มาตรา 53 ได้หรือไม่
ค่ะ
จะเน้นเรื่องการดำเนินการเรื่องเงินกู้การกู้เป็นคำถามที่ถูกฝากไว้ในชั้นกรรมการที่ประชุมคือเรื่องนี้เลยครับไม่ได้ถามเรื่องอื่นเพราะเรื่องอื่นผ่านหมดแล้วเช่นพรบเงินตราก็ผ่านแล้ว
ก็คือนั่นหมายความว่าการถามกฤษฎีกาเนี่ยลองวิเคราะห์กันดู การถามกฤษฎีกาตามที่คุณจุลพันธ์เคยให้สัมภาษณ์ไว้วันที่8นั่นหมายความว่าถามไปอย่างเดียวเลยว่าอำนาจของรัฐบาลในการออกเงินดิจิทัลเนี่ย
ทำได้หรือไม่
ทำได้หรือทำไม่ได้
เพราะว่ามันจะผิดพรบวินัยการเงินการคลังไหมแต่พรบเงินตราผ่านแล้วเหรอ
ผ่านไปแล้วในที่ประชุมของคณะกรรมการที่มีการตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เรื่องเงินดิจิทัลนั่นหมายความว่าคำตอบของกฤษฎีกาก็คือทำได้หรือทำไม่ได้แต่ท่านนายกบอกว่ามีคำแนะนำกลับมาด้วยนี่สิเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วคำแนะนำจะมีจริงหรือไม่ตอนแรกที่เราคุยกันไว้เนี่ยคือเดินหน้า
ครับ ครับ
ได้หรือไม่ได้แต่เดินหน้าแล้วจะเสียเงินมากหรือว่าถ้าไม่เดินหน้าจะเสียหน้าหรือเปล่า
ครับ ครับนี่ยังไม่รวมประเด็นคุ้มไม่คุ้มอีกนะยังเถียงกันไม่จบจนถึงทุกวันนี้นะครับ
เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ค่ะแต่ว่าคนที่ออกมาคัดค้านเรื่องเงินดิจิทัลถ้าหากจำกันได้นั่นก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย
นี่เลยครับผู้ว่านกนะฮะ
สภาพัฒน์ก็ออกมาค้านอดีตผู้ว่าการแบงก์ชาติต่างๆที่เขียนหนังสือออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
คือลงนามลงรายชื่อลงมือกันเพื่อที่จะคัดค้านเรื่องนี้แล้วมันลองดูอีกหนึ่งปมค่ะคุณผู้ชมที่จะทำให้เห็นว่าความขัดแย้งระหว่างกระทรวงการคลังกับ แบงก์ชาติเนี่ยมันมีอยู่แล้วลึกๆแล้ววันนี้มันก็เริ่มผุดขึ้นมาให้เห็นมากยิ่งขึ้น
ครับ ซึ่งแน่นอนเอาก่อนหน้านี้มันจะมีการค้านอะไรเกิดขึ้นมีการไปนั่งกินข้าวกันแล้วปรับความเข้าใจกันแล้ว
อันนั้นคือรอบหนึ่งนะที่ทุกคนเห็นว่านั่งคุยกันแล้วนะแต่มีความเห็นไม่ตรงกันแต่ว่าก็ทำงานด้วยกันได้แต่โดยปกติแล้วการที่ดำเนินนโยบายการเงินกับการดำเนินนโยบายการคลังเนี่ยมันต้องเป็นอิสระจากกันนะโดยสมบูรณ์นะคือในลักษณะที่เป็น
ครับ ครับ
idealistic เนี่ยก็คือแบบในอุดมคติเลยมันต้องแยกจากกันกระทรวงการคลังก็ดำเนินนโยบายการคลังไปส่วน ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดำเนินนโยบายการเงินไปอันนี้คือไม่แทรกแซงกัน
ถูกต้องครับ
แต่มันต้องเดินควบคู่กันไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องคุยกันมากยิ่งขึ้นแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้หลายสื่อก็บอกว่าท่านนายกโมโหอ่ะคือเดือดเดือดกลางดึกแต่ดิฉันว่าไม่ได้เดือดนะ
แต่เป็นการแค่โพสต์เฉยๆจาก X หรือว่า
แต่มันมีสัญญาณบางอย่างที่จะทำให้เราเห็นถึงความขัดแย้งระหว่างกระทรวงการคลังเพราะอย่าลืมนะคะนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
Twitter นี่แหละ ถูกต้องนะครับเดี๋ยวดูข้อความหน่อยว่าคุณผู้ชมจะว่าเดือดไม่เดือดอ่านให้ฟังดีกว่านะครับ
ค่ะ
จากการที่แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยทั้งที่เงินเฟ้อติดลบติดต่อกันหลายหลายเดือนนั้นนี่แบงก์ชาติมาคำแรกเลยนะครับ <laughs> ไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจเลยและยังมีผลกระทบต่อประชาชนที่มีรายได้น้อยและ SME อีกด้วย
เพราะต้นทุนของประชาชนและ SME พุ่งสูงขึ้น
ผ่อนอะไรอยู่ก็สูงขึ้น SME จะกู้อะไรเพิ่มก็สูงขึ้น
ถูกผ่อนบ้านถูกต้องนะคะ
ถูกต้องนะครับก็เลยอยากให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูราคาสินค้าเกษตรอันนี้อ้อมไปดูกระทรวงนู้นกันหน่อยเนาะ ดูราคาสินค้าเกษตรบางชนิดให้เหมาะสมเพราะอาจจะตกต่ำได้และหวังว่าแบงก์ชาติจะช่วยดูแลประชาชนไม่ขึ้นดอกเบี้ยสวนทางกับเงินเฟ้ออีกนะครับ
ในยะเนี่ยคุณผู้ชมคะถ้านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขึ้นมาเลยแบงก์ชาติเลย
ปิดด้วยแบงก์ชาติด้วยนะ
แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยทั้งๆที่เงินเฟ้อติดลบติดต่อกันเนี่ยอันนี้คือต่อว่าแบงก์ชาติอยู่
ครับ
แต่ในฐานะที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทำได้แต่อะไรทำได้แต่สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับประชาชนอย่างเช่นเรื่องของราคาสินค้าเกษตรเนี่ยก็ให้ทางกระทรวงเข้าไปดูกระทรวงพาณิชย์ก็ไปดูเรื่องของราคาสินค้านะคะสุดท้ายแล้วตบท้ายฝากแบงค์ชาติหน่อยละกัน
ก็เปิดด้วยแบงก์ชาติแล้วปิดด้วยแบงก์ชาติก็ชัดเลยว่าก็ฝากดูหน่อยเพราะปกติแล้วเงินเฟ้อติดลบเนี่ยไม่ควรขึ้นอยู่แล้วดอกเบี้ย
ปิดด้วยแบงค์ชาติ ค่ะ
นะครับเพราะไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน
แต่ว่ามันมีนัยยะสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการส่งสัญญาณไปบอกแบงค์ชาติว่าคุณทำนโยบายการเงินที่ไม่เหมาะสม
ครับ
ไม่ถูกต้องแล้วก็ช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วยแต่ใน วงแวดวงของกระทู้ต่างๆโดยเฉพาะในพันทิปเนี่ยดิฉันก็ไปอ่านนะเพราะว่าท่านนายกโพสต์ปุ๊บก็มีคนยกไปแล้วก็ไปพูดคุยกันในกระทู้ในเว็บบอร์ด
ครับ เขาว่ายังไงบ้างฮะ
บางคนก็บอกว่าไม่ได้ขึ้นมาสักพักแล้วนะดอกเบี้ยดิฉันก็แบบว่าตกลงใช่หรือเปล่าเนี่ยเราติดตามข่าวเดียวกันหรือเปล่ามาดูก่อน
อ่ะดูก่อนหน่อยดูกันหน่อย
ดูกันหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบงก์ชาติขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาแล้วกี่ครั้งสำหรับปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแล้วโดยธรรมชาติของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายทางการเงินจะส่งผลก็ต่อเมื่อ 2-3 เดือนไปแล้วคุณจิมมี่
ถูกต้องครับ
มันไม่ได้ส่งผลขึ้นทันทีทันใด หลังจากนั้นอีกประมาณสัก
ก็เหมื
2-3 เดือน
อนการประกาศล่วงหน้านะครับเรามาดูกันหน่อย
ดูหน่อยว่าขึ้นยังไงนะคะ
คือถ้านับช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นก็ต้องแต่ปลายปีสัก 2565 นะครับแต่ว่าพอปี
ค่ะ
2566 ขึ้นมาโดยตลอดอยู่แล้วเพราะว่าดอกเบี้ยทางด้านของเฟดเขาก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาเรื่อยๆทางด้านของปี 2566 เนี่ยเอาเราดูตั้งแต่ 25 มกราคมเป็นต้นไปจนถึงช่วงปลายปีก็ขึ้นมาโดยตลอดนะครับแต่
การประชุมค่ะ
29 พฤศจิกายนมีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้เพราะว่าเริ่มมีการผ่อนคลายในสถานการณ์ของอัตราดอกเบี้ยในระดับโลกแล้ว
คือปี 66 ทั้งปีการประชุมของกนง.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยมี 6 ครั้ง
ครับ
ขึ้นดอกเบี้ยไป 5 ครั้งไม่ขึ้นครั้งเดียวคือครั้งสุดท้ายในการประชุมเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาและเป็นครั้งสุดท้ายของปีด้วย
ใช่ครับ
เท่ากับว่าในช่วงตลอดปี 66 เนี่ยประชุม 5 ครั้งขึ้นหมด
ก็เป็นดอกเบี้ยขาขึ้น
ขึ้นสลึงหนึ่งคือ 0.25% แล้วก็ปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่
ใช่ครับ
2.5% นี่ถ้าถามก็ตอบคำถามให้กับคนที่ตั้งคำถามเรื่องนี้ได้ว่าตกลง ไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยมานานแค่ไหนแล้วแต่ในการขึ้นครั้งสุดท้ายกันยายนอย่างที่ดิฉันบอกไปคุณผู้ชมคะว่าจะมีผลส่งผลก็ประมาณสัก3 เดือน
ก็ช่วงประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละช่วงมกราธันวามกราคมเนี่ยนะคะก็เห็นตัวอย่างกันไปแล้วคุณผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ดีๆถึงจะต้อง
ใช่ครับ
X แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้นั่นก็เป็นเพราะว่ามีการโยงไปถึงกำไรของธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยซึ่งบอกว่าปี 2566 นี้เขาเรียกว่าอู้ฟู่
ครับ
แล้วก็สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึงแม้ว่าในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยจะยังไม่ออกประกาศเรื่องผลประกอบการนะคะแต่มีการคาดการณ์จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆซึ่งบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยก็จะมีการออกคาดการณ์ผลประกอบการของแบงก์ออกมาเพื่ออะไร เพื่อให้ดูเรื่องของราคาหุ้น
ครับ
ให้ไปติดตามเรื่องของราคาหุ้นไปซื้อหุ้นอะไรได้มาดูค่ะว่าบล.ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะเขาคาดการณ์กำไรของแบงก์พาณิชย์อย่างไร
คือเขาคาดการณ์ออกมาเนี่ยมี 8 ธนาคารพาณิชย์ที่นำมาคาดการณ์ด้วยทั้งหมดนะครับว่า Q4 ปี 2566 เนี่ยจะมีกำไร 55,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้น
คิวเดียว
36% จากปี
คิวเดียวนะ ใช่
2565 คือปี 2565 ใน Q4 เนี่ยมีแค่ 40,000 ล้านบาท
ค่ะ
กำไรนะฮะขึ้นเป็น 55,000 ล้านบาทก็เพิ่มมาประมาณ 15,000 ล้านบาท
คือบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปเนี่ยคือเป็นบริษัทที่ก็ออกคาดการณ์ออกประเมินและยังมีอีกหลายบริษัทเลย
Q เดียว คือทุกสำนักคาดการณ์ว่ากำไรจะ
คาดการณ์
เฉียวเฉียวอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ
จะประมาณนี้แหละ 40,000 ล้านอัพนะคะแต่ว่าฟิลิปเขาประเมินสูงหน่อยก็คือประมาณสัก 55,000 ล้านแต่ในกรณีที่ผ่านมาอย่างที่เราเคยรายงานกันไปว่าสินเชื่อเนี่ยค่อนข้างจะหดตัว
ครับ
คือไม่ค่อยปล่อยเอ๊ะแต่ว่ามีคำถามว่าเอาทำไมไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยอย่างนี้ทำไมกำไรของธนาคารถึงมากมายมหาศาลส่วนหนึ่งก็คือลดทุนสำรองลง
ใช่ครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นกำไรจากดอกเบี้ยที่มีส่วนต่างค่อนข้างสูง
เขาเรียกว่าส่วนต่างดอกเบี้ยระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้ NIM
คือธนาคารเนี่ยจะดูตัวเลขเขาเรียกว่าตัว
ครับ
NIM อ่ะคุณจิมมี่ NIM คือเป็น Net Interest Margin
ครับ นิม ใช่ครับ
อัตราส่วนในการทำกำไรต่อสินทรัพย์ที่ธนาคารมีแล้วก็ในช่วงปีนี้แหละค่ะ2ปีปี 2566 ที่ผ่านมาแล้วก็ต้นปีนี้เนี่ยคาดการณ์ว่า NIM เนี่ยอาจจะเริ่มชะลอตัวลงจากการที่แบงก์ชาติไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ในตลอดปี 2566 ที่ผ่านมาตัว NIM หรืออัตราในการทำกำไรของธนาคารเนี่ย
พุ่งสูงขึ้น
มันสูงขึ้น
ใช่ครับ
บางช่วงเนี่ยสูงขึ้นไป 3% กว่า นะนี่เป็นตัวเลขนะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะการคาดการกำไรทั้งปี
ของ
เมื่อสักครู่เราอยู่แค่ไตรมาส 4 ไตรมาสเดียว
50,000 กว่าล้านบาท
ทั้งปี
230,000 ล้านบาท บวก 18% YOY จากปีที่แล้วเพราะปีที่ แล้วกำไรแบงค์นี่อยู่ประมาณ
year on year
190,000 เอาจริงๆ 190,000 นี่ก็เยอะแล้ว ขึ้นมา 230,000 อีก คือหลายๆฝ่ายก็วิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะในสภาวะเศรษฐกิจที่ประชาชนเนี่ยเขาทำมาหากินไม่ได้ง่ายแบบนี้ยากลำบากแบบนี้ในขณะที่
ยากลำบากใช่
SME เองก็ต้องปรับตัวมหาศาลมีทั้งเทคโนโลยีดิจิทัลมีทั้ง คาร์บอนต่างๆที่ต้องปรับตัว
ใช่
Green Economy
ค่ะ ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าธนาคารโกยเงินเอาโกยเงินเอาได้อย่างไร
และนี่ยังไม่นับรวมการปล่อยสินเชื่อของธนาคารที่แบบค่อนข้างสตริกแล้วไม่ยอมปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่มีความเสี่ยงสูงด้วยนะคุณจิมมี่
ครับ ใช่ครับ
เท่ากับว่าเขาไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ทีนี้ไตรมาส 4 2566 ถึงแม้จะยังไม่ออกมานะคะคุณผู้ชมคาดการณ์อยู่ที่ประมาณสัก 55,000 ล้านแต่ในภาพรวมเนี่ยถามว่าจะถึง 200,000 ล้านไหมดิฉันว่าถึง
ผมก็ว่าถึง
Q1 อันนี้คือประกาศกันไปแล้ว Q1 Q2 และ Q3 เนี่ยคือคำนวณจาก 10 ธนาคารพาณิชย์นะ
ครับ
ส่วน Q4 ฟิลิปเขาประเมินแค่ 8 ธนาคารพาณิชย์เท่านั้น
8 ธนาคารพาณิชย์
Q1 ในปี 2566 ที่ผ่านมา 10 ธนาคารพาณิชย์ของประเทศไทยสามารถทำกำไรไปได้ถึง 60,276 ล้านบาท มา Q2 ทำได้ดีกว่าเดิมอีก
61,636 ล้านบาท
และ Q3
อีก 59,473 ล้านบาทเฉลี่ยด้วยสายตาเอา 60,000 ล้านเป็นตัวกลมๆ
6 2 12 6 3 18
180,000 6 4 24 204,000 อ่ะกลมๆ
ค่ะ สมมุติประมาณเนี้ยคาดการณ์น่าจะอยู่ประมาณนี้
สมมุติ แต่อันนี้ 8แบงก์ไงมันเลย 55,000
นั่นนะสิคะนี่
รวมๆแล้วก็ 204,000แหละผมว่านะ
คือยังไงก็ตามเนี่ยไม่หนี 200,000 ล้านแน่นอนสำหรับปีนี้แต่ก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอาแล้วอย่างนี้คือก็ต้องยอมรับนะคุณจิมมี่ว่าธนาคารเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ ต้องดำเนินธุรกิจ
ก็ต้องได้กำไร
ก็ต้องได้กำไรแต่มี
ครับ
regulator อย่างธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ที่กำกับดูแล ท่านนายกก็คงจะพูดถึงเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแหละเพราะสิ่งที่ทำให้กำไรได้ 200,000 ล้านเนี่ยคืออาการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติที่ถูกพูดถึงเยอะ
ก็เลย นี่แหละตัวส่วนต่างดอกเบี้ยนี่แหละ NIM นี่แหละนะครับซึ่ง มีเงินฝากเนี่ยตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราฝากเราได้อยู่ประมาณ 2%
ก็นโยบาย 2 2.5 แต่จริงๆก็ไม่ถึงละประมาณนั้นฝากนิดๆหน่อยๆก็ 2%
2.5 บางแบงก์ 1.6 ยังมีอยู่นะครับแต่เวลาไปปล่อยเงินกู้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยนี่ตั้งแต่หลัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง20กว่าเปอร์เซ็นต์ SME บางรายโดน20กว่าเปอร์เซ็นต์
MRR MLR ต่างๆเนี่ย 6% กว่าและบวกเข้าจริงๆก็เกือบ
เยอะ
10% ทั้งนั้น
ครับ
นะคะแต่แบงก์ชาติเนี่ยยังคงพูดถึงเรื่องของกรอบเงินเฟ้อเป็นหลัก ถามว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์ชาติบอกว่าดูจากเป้าหมายของเงินเฟ้อนะ
ครับ
และเป้าหมายของเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรซึ่งจริงๆแล้วก็น่าตกใจคุณผู้ชมเพราะเงินเฟ้อของประเทศไทยเนี่ยในเดือนธันวาคมที่ประกาศออกมาล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นตัวเลขติดลบและถ้าหากย้อนกลับไปดูคือติดลบ
ทุก 3 เดือนติด 3เดือนท้ายของปี
3 เดือนติดต่อกัน เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคแล้วในลักษณะของเงินฝืดแต่ก็ต้องไปดูอีกทีนึงเนี่ยนะคะว่าตกลงในตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องรายละเอียดอย่างไรแต่ทางเทคนิคเห็นแล้วพอติดลบ
ครับ
GDP ติดลบทั้งหมด3เดือนติดกันเราก็บอกว่าเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยพอเงินเฟ้อติดลบติดต่อกัน3เดือนเขาบอกว่านี่อาจจะเข้าสู่เรื่องของภาวะเงินฝืดนะ
ใช่ครับ
ตุลาคมปี66
ติดลบไป 0.31%
พฤศจิกายนปี 66และธันวาคมค่ะ
0.44% เดือนที่แล้วเนี่ยครับก็ติดลบไป 0.83%
สังเกตไหมคะว่าแนวโน้มมันเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
จาก 0.3 เป็น 0.4 แล้วก็เป็น 0.8 นะคะ
ครับนะครับก็จริงๆนี่เท่าหนึ่งนะ 0.4 กับ 0.8 นะครับขึ้นมาเท่าหนึ่งนะครับ
ใช่นะคะ แต่เรื่องนี้ที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยคือให้ดูภาพใหญ่นะคะแล้วก็จะเห็นได้เรื่องของการดำเนินนโยบายการคลังที่รัฐบาลเนี่ยพยายามจะบอกในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องอัดฉีดเงินต่างๆเข้าสู่ระบบแต่ขณะเดียวกันเนี่ยแบงก์ชาติก็ออกมาคัดค้านตั้งแต่เรื่องของเงินดิจิทัล
ครับ
และก็ไปจนถึงเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังส่งเสียงเบาๆแล้วกันนะเตือนแบงก์ชาติ เบาๆหน่อย เรื่องของนโยบายการเงิน
ก็ ต้องรอดูด้วยว่าทางด้านแบงก์ชาติจะทำอย่างไรต่อไปต่อจากนี้นะครับ
เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ